ข้อข้อแขนเฟลอเยอะ
ต้องเจอตะกล้องทีมงาน
มาเลย ให้แน่ให้แน่ให้แน่ ให้แน่ให้แน่ เออไปวิไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป
มาแวว
โอ้ นี่อะไร เอาละ
เจ๋อเนี่ยเจ๋ออยู่ขึ้นเนาะ ฮะ เขาจ้างนะตัวแค่บอกเขาได้บอกเขาไปอยู่นะเลย เขาจ้างนะ
บอลเหนียวเหนียวหัว หลังกล้องมัน
นี่ให้ใหญ่ของเนอะ
มีรับจอป่ะน่ะนี่เนี่ยมีไหม
ไปทางซ้ายกันลับเว้ย
เอาละทำซื้อเดี๋ยวนะ นี่เลย
ขึ้นนะบักขึ้นหนึ่งแง่มาตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปทีละ
แน่นะ แน่นะ
ไม่ชาติอยู่แดะแน่นี่แดะ
นี่เหรอลูกอ่ะ
เก่งหรอก เก่งขนาดนั้น
โอ้ ฮะ ตัวบางนะ แน่แน่ที่มองเนี่ย
มันย่อยลำเลียกันนะมัน
เอง
วนละ ไม่ย่อย ดูหมดเลย
เก่งขนาดนั้น หมดแล้วมันแป๊กอะไรก็แป๊กอะไรก็แป๊กอะไรอย่างเงี้ยแป๊กไปแป๊กมา
ออกมา